สวัสดีครับพี่ๆทุกท่าน วันนี้มาพบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆผมลงคลิปทุกวันนะครับประมาณเที่ยงครับ ทุกวันนะครับฝาก เป็นกำลังใจด้วยนะครับ คือผมอยากจะอธิบายว่าคือปู่ทวดปี05หล่อโบราณนะครับพี่ คือมีหลายพิมพ์ ปี05นะครับเฉพาะปี05คือมีหลายพิมพ์หลายบล็อกนะครับคือไม่ใช่คือพวกพี่จะเล่นกันแท้มาตรฐานสากลกันใช่ไหมครับคือมีพิมพ์เดียวใช่ไหมครับ สมมติพระพวกพี่ที่เก็บมาปู่ย่าตายายพวกพี่เก็บมาใช่ไหมสมมติไม่ตรงพิมพ์มาตรฐานสากลอ่ะพวกพี่พาไปไหนทิ้งครับ พี่ช่วยตอบผมหน่อยนะครับ คือผมอยากรู้ที่ทิ้งครับ พวกพี่ถ้าคือนี่ผมไม่ได้สอนนะคือผมบอกครับถ้าพี่เล่นพระนะครับอยากใช้พุทธคุณนะครับ พวกพี่หาใน Google นะครับ ว่าพระของพวกพี่มีพิมพ์ไหนบ้างคือปี05ไหมอะไรอย่างเนี้ย มีทุกพิมพ์นะพี่ดูผมให้ดู พี่ดูนะครับ ปู่ทวดปี05ไม่ได้มีพิมพ์เดียวนะพี่ เดี๋ยวผม แนะนำให้ดูของผม เอาพี่เหมือนกันไหม เหมือนกันไหมครับ ไม่ได้มีพิมพ์เดียวนะพี่ปู่ทวดปี05ถ้าใครเล่นมาตรฐานสากลไป กับพวกเซียนใหญ่พวกพี่ไปเล่นได้เลยนะครับแต่ผมเล่นคือ มาตรฐาน Google นะครับ พี่ดู ปู่ทวดพิมพ์ A มีหลายพิมพ์นะครับ หลายพิมพ์หลายบล็อกหลายเนื้อนะครับ พี่ดู คือเราอยากรู้พิมพ์ไหนคือเรา หาได้หมดนะครับ ถ้าพระหล่อโบราณถ้าพวกพี่เล่นตำหนิครับ ลงครูครับ พี่ดูมีหลายพิมพ์หลายบล็อกนะครับปี05ไม่ใช่จำเป็นต้องไอ้มาตรฐานสากลบล็อกเดียวนะครับคือที่มันเล่นบล็อกเดียวก็คือให้ของมันได้แพงไงพี่แล้วพาชาวบ้านพาไปไหนอะ ที่เก็บมาเป็นร้อยร้อยปีอะพี่พาไปทิ้งครับถ้าไม่ตรงไอ้มาตรฐานสากลนะครับ คือว่าพี่ดูไอ้เก่าดูไอ้เนื้อใช่ไอ้ดูรอยตะไบแล้วพี่มาค้นใน Google น่ะ แค่นั้นก็ พี่ก็ เล่นพระได้แล้วครับ เอาพระคือขึ้นคอได้แล้วครับ พี่ดูไม่ได้มีพิมพ์เดียวนะครับและไม่ได้มีเนื้อเดียวนะครับ ไม่จำเป็นต้องเนื้อเหลืองเนื้อแดงนะครับ พี่ดู ผมพูดยาวแล้ว มาพบองค์แรกเลยดีกว่าครับ ถ้าผมพูดมากไปหรือว่าอะไรคือนี่ผมบอกความรู้นะครับผมไม่ได้สอนนะคือบอกความรู้ ให้คือ พวกพี่ได้แขวนพระแท้กันนะครับ คือไม่ได้แท้เท่าแต่ของผมนะพวกพี่ไปเจอที่ไหนก็พวกพี่ดูเนื้อใช่ดูปู่ทวดเป็นเตารีดหน้าไหนก็ได้พี่ลองหาใน Google นะพี่ไปเจอที่ไหนก็ได้ ถ้าพี่หาใน Google เจอใช่ไหมแท้เลย ไม่จำเป็นแท้เท่าของผมนะครับ พี่ดูไอ้เนื้อใช่ดูความเก่าได้ความแห้งได้ครับ นี่ผมพูดด้วยเหตุผลนะครับ องค์นี้เป็นเตารีดนะพี่ องค์นี้ก็ปี05นะครับ พี่ดูเนื้อหาดูพิมพ์ทรงครับ
ตัวอย่างโอนมีตัวไอ้นั่นมาพูดมัน
พี่ดูเม็ดเดือดครับ แล้วพี่ดูความเก่าดูธรรมชาติครับ แล้วเนื้ออย่างนี้แท้ตาเปล่านะพี่ พี่ดูดินเบ้ายังติดอยู่นะครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ คือผมคัดมาอย่างดีนะครับคือผมอยากให้พวกพี่ได้ของดีไปใช้กันนะครับหรือว่าเก็บไว้ให้ลูกหลานนะครับ ต่อไปครับ องค์นี้เป็นปู่ทวดปี08กันไหลทองนะพี่เป็นหน้ายักษ์ปี08ครับ พระไม่ใช้มาเลยนะครับ สะท้อนแสงนิดนึงนะครับ คือพระไม่โดนใช้มาเลยนะครับ พี่ดูรอยปั๊ม ไม่ชัดเลยครับแต่พี่ดูความคมดูธรรมชาติครับ แล้วพี่ดูด้านหลังครับ ดูความคมของตัวหนังสือครับ องค์นี้ขอ 2,500 เหมือนกันครับเป็นบล็อกหน้ายักษ์ปี08นะพี่ ถ้าใครจะเล่นมาตรฐานสากลคือไปเล่นได้เลยผมไม่ว่านะผมมาตรฐาน Google นะครับ พี่ไม่ต้องกลัวพระที่ซื้อจากผมพี่ไปหาใน Google ได้ทุกพิมพ์ครับ ได้ทุกองค์ครับ ถ้าไม่เจอใน Google น่ะผมให้ ตัดนิ้วผมเลยเอาอย่างนี้ดีกว่า องค์นี้เป็นอาปาเช่นะครับ พี่ดูเนื้อหาดูดินเบ้าครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้ว แล้วพี่ดูด้านหลังครับ รอยหล่อน้ำโลหะเข้าชัดเจนนะครับ ถ้าพี่ไปเล่นตามเซียนใหญ่พวกพี่เอื้อมไม่ถึงหรอกครับมันขายองค์เป็นแสนเป็นล้านนะครับ ได้ขายที่ไปซื้อพระครับ ถ้าพี่ศึกษาเอง แล้วก็ถ้ารู้วงการพระ พวกเซียนใหญ่ๆ พวกพี่จะถอยหลังมาเลยอ่ะ พวกพี่จะไม่เข้าไปยุ่งเลยอ่ะ องค์นี้ขอ 2,700 ครับ ต่อไปครับ เป็นกลิ่งเฉลิมพลนะพี่ ปี 05 นะครับ เป็นกลิ่งเฉลิมพล พี่ดูเนื้อหา พี่ลองค้นใน Google มากริ่งเฉลิมพลอ่ะ พิธีดีพิธีใหญ่ครับ คือเหมือนเตารีดอ่ะ เตารีดเฉลิมพลอ่ะ พิธีเดียวกันเลยนะครับ พิธีปลุกเสกสร้างในวาระเดียวกันเลย คือนี่ที่ผมพูดผมไม่ได้พูดสุ่มสี่สุ่มห้านะ คือผมพูดด้วยเหตุผลและข้อมูลจริงนะครับ พี่ดูเนื้อหา องค์นี้เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ และพี่ดูตัวตอกครับ เฉลิมพลชัดเจนตัวตอกนะครับ พี่ดูรอยตะไบครับ กิ่งนี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ ปู่ทวดพิมพ์กลางนะพี่ องค์นี้ไม่ได้ปั๊มนะครับ แล้วอย่างพิมพ์กลางนี่มีทั้งปั๊มซ้ำปั๊มไม่ซ้ำมีหลายพิมพ์นะครับ คือใครจะแบบพิมพ์กลางมีไอพิมพ์เดียวนะครับ สมมุติถ้าใครเล่นว่ามีพิมพ์เดียว ไอตามมาตรฐานสากลอะสมมุติถ้าหน้าตาไม่ใช่พวกพี่พาไปไหนทิ้งอะ พวกพี่ไปหาใน Google น่ะเจอหมดนะครับ ผมอยากให้พวกพี่ได้มีของดีๆกันครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กลางไม่ปั๊มนะพี่ รอยเก็บตะไบชัดเจนนะครับ ดูรอยช่อครับ รอยช่อชัดเจนนะครับ ดูดินเบ้า เพียนดินเบ้าไหม องค์นี้ขอ 2,500 เหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็นพระกิ่งเก่านะพี่ ผมไม่รู้ที่นะ ไม่รู้ที่แต่ รู้ว่าแท้อะ แท้ตาเปล่าพี่ พี่ดูเนื้อหาดูดูหน้าดูตานะ คือไม่วัดบวรก็วัดสุทัศน์อะนี่น่าจะวัดสุทัศน์นะพี่ หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วพี่ดูเนื้อหา ดูรอยตะไบกลืนไปหมดแล้วนะพี่ องค์นี้ขอ 2,800 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดปั๊มซ้ำนะพี่ องค์นี้เลี่ยมเก่านะครับรอยเขาใช้มานะครับ เหมือนนี่แบบบางคนว่าองค์แบบนี้คือไม่มีน้ำยาดำแบบ เหมือนน้ำยาดำแบบนี้ใช่ไหม อย่างนี้คือเขาบอกว่าเก๊กันใช่ไหมเก๊ยังไงครับ พี่เห็นในพี่ไปดูของเซียนใหญ่เลยนะครับหรือว่าพี่ไปศึกษาเนื้อโลหะ ปู่สุกปากคลองมาขามเท่าที่เขาซื้อกันองค์หลายล้านก็เนื้อนี้นะครับ ถ้าพี่เจอเนื้อนี้แท้ตาแท้เลยนะพวกพี่ไม่ต้องส่องครับ องค์นี้เป็นปั๊มซ้ำผ่านการใช้มานะครับ พี่ดูเหือเป็นเม็ดนะครับ ถ้าของไม่ดีชาวบ้านไม่แขวนใช้พี่ดูห่วงเกือบขาดแล้ว แล้วพี่ดูด้านหลังดูเนื้อโลหะ ปั๊มซ้ำนะครับ องค์นี้ขอ 2,400 ครับ ต่อไปครับ พวกพี่จะปิดบอกผมด้วยว่าองค์ที่เท่าไหร่ EP ไหนองค์ที่เท่าไหร่และราคาเท่าไหร่นะครับ แล้วพี่ดูองค์นี้ดูหน้าดูตาท่านนะครับ คือปู่ทวดปี 05 คือดูง่ายนะครับ คือไม่ว่าหน้าไหนนะครับคือแบบดูง่ายนะว่าเป็นปี 05 สมมุติถ้าปี 3 กว่าคือเนื้อจะใหม่ไปเลยนะครับ ไม่ใช่เนื้อแบบนี้นะครับ สมมุติถ้าเขาบอกว่าเก๊มาตั้งแต่ผ้ามีราคาแพงใช่ไหมครับ แล้วมันพวกทำเก๊ ผิดพิมพ์ทำไมไม่เคให้ถูกพิมพ์ครับ มันได้ขายได้ด้วยแล้วเคผิดพิมพ์ยังไกลซื้อพวกพี่ว่าไหม นี่ผมพูดด้วยเหตุผลนะครับ <laughs> องค์นี้อยู่ในกรอบเก่านะครับ องค์นี้ขอ 2,400 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลังหนังสือพิมพ์เล็กนะพี่ แล้วพี่ดูเสี้ยนวิ่งองค์นี้โคตรสวยเลย เป็นเนื้อแดงนะครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะ ดูความคม ดูเนื้อหา พี่ดูเก่ากึกอะองค์นี้ พี่ดูด้านหลังตัวหนังสือเป็นแท่งนะครับ ขี้ปิ้นหายหมดแล้ว ผ้าโดนใช้มานะครับพี่ดูเก็บตะไบอะองค์นี้ส่วนมากที่ผมเจอนะวอจุดนี้ คือจะเก็บตะไบนะครับเก็บตะไบใต้ฐานเนี่ยครับ นี่ แล้วพี่ดูเซียนวิ่ง องค์นี้ขอ 2,600 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเนื้อออกเหลืองๆนะพี่ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะ และพี่ดูเนื้อหา องค์นี้เป็นเนื้อเหลืองนะพี่ หัวเลิกกระดกนะครับ ด้านหลังดูเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าผมพูดมากไปหรือว่าพูดแรงไปผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือผมพูดด้วยเหตุผลนะครับ องค์นี้ขอ 2,400 ครับ ต่อไปครับ เป็นเตารีดครับ พี่ดูหน้าดูตาท่านนะครับ องค์นี้จะออกเนื้อนวะเลยนะครับ แต่ไม่ใช่เนื้อนวะนะครับ พี่ดูดินเบ้าดูเม็ดเดือดครับ ดูหน้าดูตาท่าน ดูช่อด้านล่างครับ ดูด้านหลังเป็นหลุมเลยนะครับ แท้ดูง่ายนะองค์นี้ องค์นี้ขอ 2,500 เหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวด องค์นี้ออกเนื้อเหลืองๆนะครับ เนื้อเหลืองออกแดงนะครับ แต่พี่ดูเนื้อหา พี่ดูบัวท่าน รอยเก็บตะไบครับ พี่ดูตะไบกลืนไปหมดแล้วครับ รอยช่อด้านล่างชัดเจนนะครับ องค์นี้ขอ 2,500 เหมือนกันครับ ต่อไปครับ เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่เองนะ แต่นี่กิ่งนี้ประมาณ 2-4 กว่าแน่พี่ แล้วแท้ดูง่ายนะครับ พี่ดูความเก่าดูธรรมชาติ กิ่งองค์นี้แท้ดูง่ายนะครับ พี่ไม่ต้องกลัว ถ้าพี่ติดตามผมคือผมคัดสรรแต่ของดีๆมาให้แน่นอนครับ กิ่งนี้ขอ 3,000 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดเตารีดนะครับ องค์นี้ออกเนื้ออะไรครับพี่ ออกดำๆเนื้อแร่ครับ เนื้อแร่ว่าเนื้อตะกั่วครับ พี่ดูดินเบ้า ดูหน้าดูตาท่านครับ เนื้อแร่ครับ แล้วแท้ดูง่ายนะพี่ พี่ดูธรรมชาติครับ ออกเนื้อตะกั่วเลยนะครับ เนื้อตะกั่วว่าเนื้อแร่ไม่รู้ ถ้าพระเก๊เตารีดเนี่ยพี่ไปดูใน Lazada เก๊ส่วนมากถ้าเก๊คือจะเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ โลหะจะไม่หลายสีกันนะครับ ถ้าเก๊คือเก๊เนื้อเดียวคือทองเหลืองก็ทองเหลืองไปเลยครับทองแดงก็ทองแดงไปเลยครับ แล้วเนื้อสมัยนี้คือจะใหม่นะครับ คือทำเก่าไม่ได้อะพี่ เพราะสมมุติถ้าเอาเนื้อทองผสมมีทองคำทองเหลืองทองแดงอะไรมาผสมคือมาทำเก๊ขายองค์ละ200-300ไม่คุ้มนะครับ ก็จะมานั่งทำอยู่แบบแล้วมานั่งเก็บตะไบทีองค์อย่างนี้ องค์นี้ผ้ายังสวยนะครับ องค์นี้ขอ2,700ครับพี่ ต่อไปครับ เป็นปู่เอี่ยมวัดหนังนะพี่สองหน้านะครับองค์นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ แล้วโคตรสวยอะพี่ แท้ตาเปล่านะครับ เป็นปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ พี่ดูเนื้อหา เป็นเนื้อสำริดนะครับ พระกระโดด พี่ดูองค์นี้โคตรสวยเลย แท้ตาเปล่านะครับ พระโดนใช้มาสักนิดนะครับแต่ว่า เป็นปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ องค์นี้ขอ 5,000 นะครับ และมาพบองค์สุดท้ายครับพี่ เป็นหลวงพ่อไปนะครับผมได้มาเลี่ยมอย่างนี้เลยนะพี่ โอ้กว่าผมจะได้มาองค์นี้ และพี่ดูรอยใช้มานะครับ แต่ว่า เราใช้พุทธคุณนะครับ แล้วเนื้อแท้แท้ตาเปล่าครับพี่ พี่ดูดินเบ้าติดแล้วพี่ดูความเก่าดูหน้าดูตาท่านครับ พี่จะเอาตำหนิตรงไหนอะ พี่ดูเนื้อโคตรสวยอะแล้วอยู่ในเลี่ยมเก่านะพี่ พี่ดูด้านหลังครับ ไม่ต้องแกะก็น่าจะรู้นะว่าด้านหลังยังสวยนะ แต่ข้างหน้าเปิดไปนิดนึงผิวเปิดนิดนึง องค์นี้โทรสอบถามราคา สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าผู้พี่สนใจก็โทรหาผมได้เลยครับ 0630800174 ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ